สวัสดีค่ะ ชาวโจรสลัด One Piece World เราได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับโลกของ One Piece มากมาย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้เราเองก็มีเรื่องราวมานำเสนออีกเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามชมและคอมเมนต์กันด้วยนะ ในโลกของ One Piece การเดินทางในทะเลด้วยตัวคนเดียวเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก การเดินทางจึงจำเป็นต้องมีกลุ่มที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ และทุกคนต้องมีหน้าที่เป็นของตัวเองด้วย โดยมีกัปตันเป็นผู้กำหนดจุดหมาย ต้นหนเรือไว้ควบคุมทิศทางเรือ คนแม่นปืนไว้สังเกตการณ์หรือแม้กระทั่งพ่อครัวที่ช่วยให้สมาชิกทุกคนมีพลังในการที่จะเดินทางต่อไป ตำแหน่งรองกัปตันก็มีความสำคัญมากเช่นเดียวกัน เพราะต้องทำหน้าที่แทนกัปตันทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการปกป้องลูกเรือ และเป็นที่พึ่งพาอาศัยของลูกเรือได้ วันนี้เราจะมาจัดอันดับรองกัปตันสุดแกร่งที่ทั้งหล่อ เท่ และซิกแพคแน่นๆกันเลย อันดับที่ 5 เบโปะ เจ้าหมีขาวตัวอ้วนสุดพลิ้ว เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว อีกทั้งยังมีวิชาต่อสู้ด้วยมือเปล่าอย่างกังฟู ที่สามารถจัดการศัตรูได้ด้วยกระบวนท่าต่างๆ เบโปะเป็นสมาชิกโจรสลัดกลุ่มฮาร์ดซึ่งทราฟาก้าลอหนึ่งใน 11 ซุปเปอร์โนวาค่าหัวสูง และมีชื่อเสียงที่ชั่วร้าย หลายคนคงเคยสงสัยว่าเจ้าหมีอย่างเบโปะทำไมถึงพูดภาษามนุษย์ได้ หรือเขาจะเป็นมนุษย์ที่กินผลปีศาจเข้าไป จากตอนล่าสุดก็ได้คลายความสงสัยกันได้ในส่วนนี้แล้วนะคะ เบโปะเป็นชนเผ่ามิงซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะโซ ตั้งอยู่บนโลกใหม่ เผ่ามิงเป็นชนเผ่าครึ่งคนครึ่งสัตว์ เข้าใจภาษามนุษย์ เก่งกาจด้านการต่อสู้ อีกทั้งยังผลิตกระแสไฟฟ้าช็อตศัตรูได้อีกด้วย เบโปะเป็นสมาชิกที่ลอไว้ใจมาก ทำได้หลาย ๆ หน้าที่ ทั้งเป็นต้นหนเรือ หรือแม้กระทั่งผู้ช่วยหมอ ในช่วงสงครามมารีนฟอร์ด เบโปะก็เป็นผู้ช่วยหมอเช่นเดียวกัน โดยช่วยลอผ่าตัดรักษาลูฟี่อีกด้วย แหมเบโปะเก่งทั้งบุญทั้งบู๊แบบนี้ แถมยังขนฟูตัวใหญ่น่ากอด เดาได้เลยว่าเพื่อนๆก็คงอยากจะมีเบโปะเอาไว้อยู่ข้างกายแน่นอน อีอีส่วนเขาอะนะ ยังยืนยันคำเดิม อยากกอดเบโปะจังเลย อันดับที่ 4 แจ็ค ชายร่างใหญ่ผู้มีพลังผลปีศาจแมมมอธ สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเหมือนช้างตัวใหญ่ ในปัจจุบันเขาเป็นผู้ที่มีค่าหัวสูงที่สุดในเรื่อง ค่าหัวของเขาก็คือ 1,000 ล้านเบรี แจ็คมีฉายาว่าภัยพิบัติแห่งความแห้งแล้ง เขาเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร โดยมีไคโดหนึ่งในสี่จักรพรรดิผู้ปกครองโลกใหม่ เป็นหัวหน้ากลุ่ม ถูกแต่งตั้งให้เป็นมือขวาของไคโด ฉายาภัยพิบัติแห่งความแห้งแล้งของแจ็คนั้น ได้มาจากการที่เขาไปบุกรุกที่ไหนๆก็ตาม ทุกที่จะถูกกวาดเรียบเป็นหน้ากลอง ไม่ต่างอะไรกับการโดนภัยพิบัติ ความโหดร้ายป่าเถื่อนของเขานั้นเป็นที่กล่าวขาน จากเหตุการณ์บนเกาะโซ แจ็คได้รับคำสั่งให้ตามหาไรโซ นินจาที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้กับพวกเผ่ามิง แจ็คได้ต่อกรกับชาวมิง เนื่องจากชาวเผ่ามิงเชี่ยวชาญในการต่อสู้ และผู้นำของเผ่ามิงมีความแข็งแกร่ง การต่อสู้ยืดเยื้อไปถึง 5 วัน 5 คืน และแจ็คได้วางแผนปล่อยก๊าซพิษทำให้พวกเผ่ามิงอ่อนแรง ผลจากก๊าซพิษนั้นทำให้เผ่ามิงพ่ายแพ้ และจับท่านผู้นำของเผ่ามิงมาทรมาน เพื่อเค้นหาที่อยู่ของไรโซ การทรมานดำเนินไปถึง1 วันเต็มๆ และแจ็คก็ได้ถอนตัวออกจากเกาะโซ เพราะได้ข่าวว่าโดฟลามิงโกถูกหมวกฟางลูฟี่กำจัดซะแล้ว และโดนจับด้วยทหารเรืออีกต่างหาก ด้วยความบ้าบิ่นของแจ็ค แจ็คได้บุกเข้าไปช่วยโดฟลามิงโก ในขณะที่บนเรือนั้นมีพลจัตวาซึรุ ที่ปรึกษากองทัพเรือเซนโกคุ และพลเอกฟูจิโทระ ผลออกมาก็คือแจ็คเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ สถานะปัจจุบันของแจ็คก็คือเสียชีวิต ทว่าในตอนล่าสุดแจ็คได้กลับมาพร้อมทั้งผ้าพันแผลเต็มตัว และเขารอดมาได้ พร้อมที่จะกลับมาที่เกาะโซอีกครั้ง ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปทำอะไรที่เกาะโซ แต่พวกลูฟี่อยู่ที่เกาะนั้นแล้วท่าทางจะมาในการต่อสู้ระหว่างพวกลูฟี่กับแจ็คแน่นอน จากตอนปัจจุบันยังไม่กล่าวถึงว่าเหตุใด แจ็คจึงต้องล่าตามหาไรโซ และกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรมีความสัมพันธ์อะไรกับโดฟลามิงโก หากมีการอัปเดตทาง Channel One Piece World ก็ไม่พลาดที่จะนำมาเสนอให้ทุกคนอย่างแน่นอน เรามาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับที่ 3 โรโรโนอาโซโล นักดาบผู้มีความมุมานะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงมาก ความฝันของเขาก็คือการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก เขาใช้วิชาสามดาบ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นดาบชั้นยอดทั้งนั้น สามารถใช้ฮาคิสังเกตและฮาคิเกราะได้อีกด้วย โรโรโนอาโซโล ปัจจุบันมีค่าหัวอยู่ที่ 320 ล้านเบรี เป็นสมาชิกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง มีฉายานักล่าค่าหัว สมัยที่โซโลอยู่ที่อีสต์บลูได้ทำอาชีพนักล่าค่าหัว เขามีลูกน้องอยู่2 คนก็คือ โจนี่กับโยซากุ หลายๆเหตุการณ์โซโลได้ทำหน้าที่ในฐานะรองกัปตันได้อย่างดีเยี่ยม ในเหตุการณ์ที่เมืองวอเตอร์เซเว่นมีเหตุการณ์ที่โซโลได้ทำหน้าที่รองกัปตันได้อย่างดี นั่นก็คือการเตือนสติลูฟี่ตอนที่ทะเลาะกับอุซปหรือตอนที่ลูฟี่กำลังสับสน ตอนที่โรบินมาร่วมมือกับ CP9 หรือเหตุการณ์ที่เรือทริลเลอร์ปาร์คตอนที่โดนคุมะบุกโจมตี โซโลก็ทำการต่อสู้ ปกป้องพวกพ้องแทนลูฟี่ จนหลายๆ ครั้งคนอื่นมักจะเข้าใจผิดว่าโซโลนี่แหละคือกัปตัน เพราะความนิ่งและความเท่ของเขานั่นเอง โซโลมักจะหมกมุ่นอยู่กับการต่อสู้ เขาจึงฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราจึงจะเห็นกิจกรรมในชีวิตของโซโลอยู่ไม่มาก ถ้าไม่ฝึกฝนก็นอน ถ้าไม่นอนก็กินเหล้า ถ้าไม่กินเหล้าก็ทะเลาะกับซันจิ วนเวียนอยู่อย่างนี้เป็นประจำเลย หลายๆ ครั้งเขามักจะพัวพันกับสาวๆ อยู่บ่อยๆ พอๆ กับลูฟี่เลยนะ ซึ่งแตกต่างกับซันจิที่มักจะโดนกลั่นแกล้งจากผู้เขียนอยู่เป็นประจำ ในการต่อสู้เขามักจะโดนจับคู่กับนักดาบด้วยกันเอง เช่น มิสเตอร์วัน โอม คาคุเป็นต้น เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเขาเอาจริงกับการต่อสู้ เขามักจะโพกผ้าไว้บนศีรษะ ปัจจุบันโซโลเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวาเช่นเดียวกับลูฟี่และลอ ช่วงเข้าโลกใหม่ ดูเหมือนโซโลจะยังไม่เอาจริงเอาจังกับการต่อสู้สักเท่าไหร่ มีเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าเขาสามารถประมือกับพลเอกฟูจิโทระได้ระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว แต่การต่อสู้อื่นๆหลังโลกใหม่นี้ ดูเหมือนเขาจะยังไม่เอาจริงเอาจังเลยสักครั้ง ฝีมือของนายอยู่ในระดับไหนกันแน่นะ โลโซ เอ้ย โซโล อันดับที่2ซาโบ ซาโบพี่น้องร่วมสาบานของเอสกับลูฟี่ ซาโบเป็นลูกชายของชนเผ่าชั้นสูง ชอบสวมหมวกทรงสูง มีผมสีบลอนด์ด้วยความเบื่อหน่ายในชีวิตจึงมาอาศัยอยู่ในเขตเกรย์เทอร์มินอล อาศัยอยู่กับเอส ลูฟี่ และดาดัน ในวัยเด็กซาโบมีฝีมือสูสีกับเอสมาก เปรียบได้กับเป็นพี่ชายของลูฟี่ ซึ่งตอนเด็กๆนั้นลูฟี่อ่อนแอ ขี้แยสุดๆไปเลยล่ะ ซาโบใฝ่ฝันจะเป็นโจรสลัด และทิ้งชีวิตคุณหนูออกไปผจญภัยในโลกกว้าง แต่ครอบครัวชนชั้นสูงของเขาก็ไม่เคยเห็นด้วย เขาจึงถูกขังอยู่ในบ้าน แต่ก็หนีออกไปจนได้ และตั้งใจออกเรือ ในวันนั้นคือวันที่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายในเขตเกรย์เทอร์มินอล ได้เกิดไฟไหม้เป็นบริเวณกว้าง และพวกโจรสลัดคนเถื่อนที่อาศัยอยู่ในเขตนั้นถูกไล่ล่าโดยกองทัพเรือ ซาโบจึงจำเป็นต้องออกเรือหนีไป แต่ทว่าก็ถูกเผ่ามังกรฟ้าโจมตีจนเรือของเขาเหลือแต่ซาก ลูฟี่ เอส และดาดันที่ได้ทราบข่าวต่างก็พากันเสียใจ แต่ทว่าซาโบนั้นจริงๆแล้วยังมีชีวิตอยู่ เขาได้รับการช่วยเหลือจากคณะปฏิวัติที่บังเอิญผ่านมาพอดี เขาได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที แต่ทว่าเขากลับความจำเสื่อม เหตุการณ์ผ่านไปจนกระทั่งเอสและลูฟี่ต่างออกเดินทางผจญภัยค้นหาวันพีซกันด้วยตัวเอง ซาโบได้ทำงานให้กับคณะปฏิวัติ เอสและลูฟี่ไม่รู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของซาโบ ส่วนซาโบก็ความจำเสื่อม จำเอสกับลูฟี่ไม่ได้ ซาโบได้ใช้ความสามารถของเขาไต่เต้าขึ้นมาเป็นระดับมือขวาของมังกี้ดีดราก้อน ซึ่งเป็นผู้นำของคณะปฏิวัติ ซาโบได้ทราบข่าวเรื่องผลปีศาจของเอสหรือผลเมระเมระ จึงได้เข้าร่วมการต่อสู้โคลอสเซียมที่เกาะเดรสโรซา เขาได้พบกับลูฟี่ที่โคลอสเซียม พี่น้องสองคนได้พบกันอีกครั้ง ลูฟี่ดีใจจนหน้าตาเหวอไปเลย น้ำตาไหลไม่หยุด ซาโบตัดสินใจที่จะสืบทอดพลังของเอส จึงได้ปลอมตัวลงแข่งแทนลูฟี่ ซาโบชิงผลเมระเมระมาได้สำเร็จและกินเข้าไป เพื่อสืบทอดพลังของเอส ด้วยทักษะการต่อสู้ของซาโบที่ใช้การรวบรวมพลังไปที่นิ้ว เรียกกันว่ากรงเล็บมังกร แถมยังสร้างไฟได้จากผลปีศาจ ความแข็งแกร่งของเขานั้นจึงเป็นที่ยอมรับ สามารถต่อกรกับพลโทในโลกใหม่ได้อย่างสบาย และยังต่อสู้กับลูกน้องของหนวดดำอย่างจีซัสบาเจส ที่ชอบเล่นตุกติกสกปรกได้อยู่หมัด อันดับที่1ซิลเวอร์เรลี่ หากพูดถึงหนึ่งในตำนานของวันพีซแล้วล่ะก็ ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ซิลเวอร์เรลี่ มือขวาของเจ้าแห่งโจรสลัดต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน ปัจจุบันเรลี่อาศัยอยู่อย่างสงบกับแช็กกี้ โดยทำอาชีพช่างคลุมเรือให้สำหรับโจรสลัดที่ต้องการเดินทางไปยังเกาะเงือก ซึ่งเป็นทางเข้าสำหรับโลกใหม่ เรลี่ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ก็ต้องหาเงินใช้ เขาจึงขายตัวเองไปเป็นทาสเพื่อเข้าไปขโมยทรัพย์สินของเจ้านายที่ว่าจ้างเขา ในเหตุการณ์นั่นเอง เขาได้พบกับกลุ่มหมวกฟาง ซึ่งกำลังชิงตัวเคมี่จากการประมูลเงือก เรลี่ได้เห็นเหตุการณ์ที่ลูฟี่ต่อยชาลูลอส ซึ่งเป็นเผ่ามังกรฟ้า การทำร้ายร่างกายเผ่ามังกรฟ้าเป็นเรื่องร้ายแรงพลเอกคิซารุปรากฏตัวขึ้นมาไล่ล่าโจรสลัดบริเวณนั้น ลูฟี่ได้รับความช่วยเหลือจากเรลี่ เรลี่ได้ใช้ฮาคิราชันทำให้พวกลูกกระจอกสลบไป และได้พากลุ่มหมวกฟางหลบหนีไปได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์นั้น กลุ่มหมวกฟางก็ได้ขอให้เรลี่คลุมเรือให้เพื่อที่จะเดินทางไปยังเกาะเงือก แต่กลุ่มหมวกฟางก็ยังถูกไล่ล่าจากแปซิฟิสตาหุ่นยนต์รบจากกองทัพเรือ กลุ่มหมวกฟางได้เผชิญกับคู่ต่อสู้ที่รุมล้อม ทั้งแปซิฟิสตาพลเอกคิซารุ เซนโทมารุ ถึงแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากเรลี่ก็ตาม กลุ่มหมวกฟางก็ยังไม่แข็งแกร่งพอ คุมะซึ่งอยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมา ได้ทำการตกลงกับเรลี่ในระยะเวลาที่รวดเร็ว คุมะได้ใช้พลังของเขา ส่งสมาชิกกลุ่มหมวกฟางไปยังสถานที่ต่างๆทำให้กลุ่มหมวกฟางล่มสลายไปชั่วคราว หลังจากที่ลูฟี่ถูกส่งไปยังเกาะอเมซอนลิลลี่และทราบข่าวเกี่ยวกับเอสถูกจับตัว ลูฟี่จึงขอร้องให้โบอาแฮนค็อกไปส่งตัวเองที่คุกอิมเพลดาวเพื่อที่จะช่วยพี่ชายของเขาออกมา และลูฟี่ได้เข้าร่วมกับสงครามมารีนฟอร์ด หลังจากสงครามมารีนฟอร์ดนั้น ลูฟี่ไม่สามารถช่วยเอสได้จึงเสียใจกับความอ่อนแอของตัวเอง แต่ก็ได้จินเบช่วยเตือนสติ เรลี่ซึ่งทราบข่าวของลูฟี่ จึงว่ายน้ำข้ามคามเบลมาหาลูฟี่ เพื่อฝึกลูฟี่ให้แข็งแกร่งขึ้น สาเหตุที่เรลี่สอนทุกอย่างที่มีให้กับลูฟี่ เนื่องจากตัวลูฟี่นั้นมีความคล้ายกับโกลดีโรเจอร์เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นผู้ที่สืบทอดหมวกฟางของกัปตันของเขา เขาจึงยินดีรับลูฟี่เป็นลูกศิษย์และได้เป็นอาจารย์ให้กับลูฟี่กว่า1 ปีครึ่ง เขาได้สอนให้ลูฟี่รู้จักการใช้ฮาคิ ซึ่งฮาคินี้สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ได้ ช่วยในการหลบหลีก ช่วยทำให้โจมตีผู้ที่ใช้พลังจากผลปีศาจได้อีกด้วย หลังจากการฝึกเสร็จสิ้น ลูฟี่ก็ได้รวมกลุ่มของเขาที่หมู่เกาะซาบอนดี การคลุมเรือเพื่อไปเกาะเงือกนั้นก็เสร็จสมบูรณ์ เรลี่ที่ได้เห็นลูฟี่เติบโตแข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับได้ส่งต่อเจตนารมณ์ของตนเอง ให้กับคนรุ่นหลังสืบไป จบกันไปแล้วกับ 5 อันดับมือขวาสุดเจ๋งของวันพีซเป็นยังไงกันบ้างคะ เนื่องจากทางเราจัดทำอันดับเองไม่ได้อ้างอิงจากที่ไหน ถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดกับคลิปต่างๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ตลอด วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย